สวัสดีครับผมกะมื้อนี้ครับผมวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า ครับผมเนาะ กะมื้อนี้ครับผมเลขจะออกแล้ว จะจะโทรหาปูสามแปดครับผมได้ยินข่าวว่า ปูเปลี่ยนแปลงตัวเลขครับผมเนาะแท้จริงบ่ครับผม และก็สำหรับคนที่รอเลขวิ่งสายทหารของปานี่ครับผมเนาะ ก็รอครับผมมื้อนี้บ่เกินเที่ยงครับผม ลงให้ดูแน่นอนครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมโทรหาปานี่ครับโทรหาปูสามแปดครับผม โอ้ผิดครับผมเนาะ โทรหาปู่สามแปด
รู้
ปูครับผม ปูครับ
นี่แล้ว
ปูคือว่าปูเปลี่ยนแปลงตัวเลขครับผมปู
นะ
คือว่าปูเปลี่ยนแปลงตัวเลข
อันนี้พอ
คือว่าปูเปลี่ยนแปลงตัวเลขครับผมปู
โอ้นี่
ครับผม
มันมี เจ็ดสองหกเนี่ยสุดท้าย
เจ็ดสองหกที่ปูบนปู
บนบนหลักหน่วยหลักหน่วยห้ากับหก เอาหกตัวเดียว
บนคือ บนเจ็ดสองหกที่ปูบน
ฮะ
บนเจ็ดสองหกกับปูบนน่ะ
เจ็ดสองหกตัวเดียว
ล่างเนี่ยปูครับผมล่างข้างล่างครับผมปู
ล่างเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนี่ตัวนี้
ล่าง ล่างเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง แปดศูนย์แปดหนึ่งปะปู
เออสูตรตัวเดียวกับห้าศูนย์นี่ตัวนี้
อ๋อห้าศูนย์
นี่ก็มีละ
บนคือว่าเจ็ดสองหกปะปู
เออเจ็ดสองหก
ล่างเก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์นะปูเนาะ
แม่ละมีตัวนี้ละ
อ๋อเอาเอาปูคือเปลี่ยนแปลงปูที่แรกปูก็ให้หนึ่งเก้าหาหนึ่งเก้าหกบนนะ
เอาตัวนั่นก็เอาคือเก่า
อ๋อ
ตัวมันกันหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหกคือเก่าน่ะ
อ๋อ ครับผมปูครับ
คือ ได้ตัวเก่าแล้วคือผู้เก่าแล้วหาคือเอาแล้ว
ครับ แต่ว่าปูให้เพิ่มมันปูนี่ให้ให้เพิ่มเป็นเจ็ดสองหกปูเนาะ
เจ็ดสองหก
อ๋อ
สูตรตัวเดียวเนี่ย
ครับผมปู แล้วก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็หาศูนย์นะปูบนสุดท้ายครับผมปู
อันหลักทิพย์มันก็เก้าเลขบนเก้าศูนย์หนึ่งสองกับบททับปิดกะเกีย
ครับผม
หลักที่บนเก้าศูนย์หนึ่งสองหลักที่บน
อืม
หลักหน่วยบนก็ห้ากับหกเอาหกตัวเดียว
อ๋อหลักหน่วยบนหากับหกนะปูเนาะ ครับผมปูครับผมปูครับรูปรูปกดแล้วครับผมปูครับ ครับผมสวัสดีครับผม
จ้
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมโทรคุยกับปู่สามแปดแล้วครับผม ปู่ว่าครับผม บ่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเลขครับผมแต่ว่าปู่เพิ่มตัวเลขเฉยๆครับผมเนาะเพิ่มตัวเลขครับผม งวดนี้ ปู่ก็ให้มากครับผมคลิปเก่านะครับผมเนาะหนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าหกครับผม ปู่เพิ่มเป็นเจ็ดสองหกครับผมบน ล่างก็มีเก้าศูนย์ครับผม เก้าศูนย์เก้าหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมโค้งสุดท้ายครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมเพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามหาหลายมากว่าพหัสตามปู่สามแปดให้แน่เพราะว่า ได้ยินข่าวว่าปู่เปลี่ยนแปลงตัวเลขครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแคปหน้าจอครับผม สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนครับผม ก็ขอให้เฮ่งๆรวยๆครับผมเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม